มีผู้ใดเป็นคือบ่าวเปาบ่ค่ะพี่น้องค่ะว่าแต่หมู่สินอนนี่เอาโลดละหาแนวมากวนโลดอันนี้คือกันนี่พี่น้องค่ะข่อยพร้อมสิหลับแล้วเด้นี่ข่อยขึ้นไปถึงเฮือนแล้วข่อยกำลังสิหลับแล้วนุ่นนุ่นนุ่นเอิ้นข่อยอยู่หั่นข่อยก็บ่ปากแล้วข่อยว่าสินอนเนาะบัดนี้ข่อยบ่ปากแล้วก็แฮงเอิ้นนำกว่าเก่าอีกสุดท้ายแล้วข่อยก็ได้ลงมากับพี่น้องทนความรบเร้าบ่ไหวสุดท้ายแล้วก็เลยได้ฮ้ายกัน
โอ้ยก็บ่ซ่อมสมบ่เบิ่งลูกยางนะหยังพุ่นน่ะ
โยนลงน้ำพุ่นบ่ต้องสอมหางล่ะ
อิหยังก่อนนะ
โยนลงน้ำพุ่นน้องสาพุ่นทารับอยู่พุ่นบ่ต้องสอมขี้ดอก ไป
เอาก็สิอยู่ลงน้ำ
โยโลดเบิ่งลมก็บ่มีเลยไปสอมอีหยังอีกมีแต่แมงมุมให้แมงมุมขี้นั่นล่ะคือเจ้าที่สุดแล้วซื้อรถแต่ละคันมีแต่คัน
เอาเจ้าวางที่เด้เจ้าว่ารถไผรถมันข่อยบ่มีรถขี่ข่อยก็ต้องซ่อมรถข่อยที่ละบาดเนี่ย
อีหยัง มึงบ่ ซื้อรถก็ซื้อแต่คันห้างห้างเฮ้ยเจ้าของ
มันห่างก็ไปฮอดจะโถมันตัว
มันโสใส่น้องว่าเห็นได้ขี่จักเที่ยดอกเห็นบ่นี่คันไปยโสแนวใดแมงมุมเต็มคันอยู่ฮือบ่ได้เลี้ยง
แล้วมือใดเดี๋ยวสิพาทิพไปไม่ต้องไปไกลนี่ไปทำโซดานี่คันนี้ละนี่
บ่บ่บ่ บ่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 ไปสิขี่รถไปรถมันดอกคันสิวางซั่น
ว้ายไปคันนี้ละ
อาชีพเสริมในช่วงนี้คือสิเป็นการม้างนี่ล่ะค่ะม้างรถม้างอิหยังอีกแหน่ช่วงนี้เออมีแต่แนวม้างม้างโอ้ยคนละงึดหลายคันได้อยู่ซื่อๆได้บาดนี้เต็งเต็งร้านน้ำปั่นนี่เขาว่ามันต้องต่อเติมอีกนะเดบาดนี่โอ้ยข้อยละงึดระหว่างคำว่าสร้างม้างกับคำว่าอยากต่อเติมนี่มันอยู่ไกลใกล้กันหนึ่งเด้พี่น้องเออจักสิว่าเอาอันใดมาใส่บ่าวเปาดีพู้นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งในการประกอบเบรกเพิ่นแต่ละเที่ยนี่เบรกพันปีเด้นี่เออบ่แม่นเบรกธรรมดาก็สิว่าเบรกพันปีบ่แม่นหยังเด้ค่ะพันปีจั่งค่อยเอามาใส่อื้อหือศูนย์ว่าเออขี่แบบว่ามีแต่เบรกอันเบรกมือหรือเบรกตีนเนาะข้อยก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่าเออเบรกตีนบ่มีมีแต่เบรกมือค่ะพี่น้องเออจักเฮ็ดคักบ่คักพู้นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งกว่าสิได้เวลาซ่อมก็ขี่มาแล้วประมาณจักปีวะสองสามปีแล้วค่ะนี่ขี่แบบบ่มีเบรกนี่แหละค่ะเพิ่งถึงเวลามาเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเออได้อุปกรณ์มาใหม่ซื่อๆดอกเออคันบ่มีปั๊มลมอิหยังอะเขาเอิ้นอิหยังนั่นปืนเออบล็อกลมบ่ถ้าบ่มีบล็อกลมมานี่จ้างก็บ่ม้างรถเฮ็ดเออขี้คร้านคือหยังนี่ตั่วอุ๊ยบ่แม่นบ่แม่นเอาเป็นว่าเอิ้นเลาว่าคนขยันแห่งสองพันเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ยี่สิบเท่าใดฮึเอาก็อย่ามันเถาะสองพันเท่าใดก็อย่ามันเอาเรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็ได้ทำการขันเข้าแล้วเด้พี่น้องค่ะบัดนี้ประกอบเบรกแล้วเออประกอบแล้วแล้วบัดนี้ก็สิทำการไล่ลมเออข่อยอีกแล้วเออวังอันไล่ลมมันรถดำก็แม่นข่อยเออเหยียบคลัตช์จนขาแข็งญ้อนว่าไล่บ่เป็นติโอ้ยอยากหัวเด้ว่ะเออบัดนี้ก็มาฮอดคิวรถอันมอเตอร์ไซค์ก็ข่อยอีกพี่น้องค่ะโอ้ยพู้นน่ะเจ้าของไปเป็นผู้ขันน็อตคายเข้าคายออกให้ข่อยเฮ็ดอันยากยากบัดนี้กำอยู่ว่าซั่นจนว่ามือสิตายก่อนแล้วเออมานี่ข้อยก็เลยว่าอันเฮ็ดบ่ได้ดอกเด้ ที่จริงแล้วเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดนะพี่น้องค่ะข้อยสิไปอาสาเป็นแผนกขันเข้าขันออกเองค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยแล้วบาดนี้เออได้การไล่ลมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะมานี้เราก็จะมาเติมลมค่ะต่อไปบ่าวเปาก็สิไปทดสอบเนาะพี่น้องว่ามันขี่ได้ดีบ่เบรกได้จริงหรือเบรกได้ปลอมเนาะค่ะสิไปทดสอบฝีมือช่างล่ะค่ะพี่น้อง
รู้เรื่องวัยรุ่น
ตอนแรกข้อยก็นึกว่าสิไปทดสอบรถค่ะพี่น้องคะเคลียร์ถงเคลียร์ทางหยังให้เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์อิหยังออกเรียบร้อยอุปกรณ์การช่างเนาะพี่น้องสัดใส่เอารถลงแล้วบาดนี้บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะเอารถคันนี้ไปจอดค่ะบาดนี้ก็มีพุ่นน่ะเพิ่นทดสอบเพิ่นเห็นว่าเพิ่นโชว์เบรกดำดึกดำดึกอยู่พุ่นน่ะพี่น้องค่ะเอารถคันนั้นไปจอดไว้ค่ะบาดนี้เอารถคันที่สองมาเฮ็ดอีกค่ะพี่น้อง เอออีคิกอีแดงโซตายคือกันนั่นล่ะค่ะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนว่าซั่นว่ามีแต่สีแดงโอ้พุ่นน่ะเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งสภาพไปพ้อแว่นตาอยู่ในรถข้อยก็เลยบอกว่าปะไปอั่นอิหยังก็สถานีตำรวจว่าเพิ่นว่าไปหยังว่าซั่น <laughs> ข้อยก็เลยว่า <laughs> ไปแจ้งความดังหายพุ่นน่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่ยกกำปั้นใส่ข้อยสินำข้อยแล้วหนึ่งนะคะเออเบิ่งเออเพิ่นก็เปิดเบาะรถขึ้นรถคันนี้ก็บ่ได้ขี่เป็นปีแล้วค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเบิ่งเออมีฮอดยากันยุงเพิ่นว่ามู้ยจะอิหยังแหน่เต็มรถอยู่หนูก็ไปกัดสายไฟหมดค่ะพี่น้องรถคันนี้มันก็บ่ได้ขี่โดนเนาะค่ะจักสิขี่คันใดก่อนเก็บของออกเบิดแล้วบาดนี้ก็ไปทำการเอาบล็อกลมมาได้บัดนี้พี่น้องค่ะฮื้อของใหม่ได้เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งเออเอาบล็อกลมมาออกงามอยู่บ่เซาค่ะพี่น้องจักอยากซ่อมหยังอีกแล้วนี่เพราะได้เห็นบล็อกลมแนวห้างก็เต็มบ้านเต็มเมืองบ่อึดแต่แนวสิซ่อมบาดนี่ได้บล็อกลมแล้วบาดนี้ก็ขันน็อตออกให้มันหมดค่ะพี่น้องเพื่อที่จะยกกาบยกโครงหยังของนี่ทั้งบ่าวเปาจับอยู่นี่ยกออกให้มันหมดค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่เราสิสำรวจทางล่างเนาะค่ะเพราะว่าสายคันเร่งมันอยู่หั้นค่ะคันเร่งค้างเนาะอาการของรถคันนี้ก็คือบิดไปแหน่มันจะวูบแหน่นะคะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งบาดนี้ขี้ดินบุบาดนี้อุ้ยปั่นช้างได้สิบโตก็บ่เบิดค่ะพี่น้องหลายคักหลายแหน่บ่มีการล้างจักเทื่อค่ะรถคันนี้พุ่นน่ะเรียบร้อยแล้วบ่าวเปาก็ได้ทำการม้างออกค่ะดึงสายคันเร่งเช็กเบิ่งจักว่าเป็นนำอิหยังเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เฮ็ดได้อยู่ตั่วล่ะพี่น้องค่ะปรากฏว่าได้เฮ็ดฮอดเบรกเฮ็ดฮอดคันเร่งค่ะเบรกบ่ได้จักหม้องค่ะเบรกซ้ายเบรกขวาหยังก็เบรกบ่ได้จักหม้องค่ะพุ่นน่ะอุ้ยเพิ่นก็ซักกะเยอเบิ่งปานเป็นช่างของแท้พุ่นล่ะข้อยงึดหลายนะคะพุ่นน่ะหาฮอดน้ำมันมาฉีดเข้าไปอีกค่ะพี่น้องค่ะเข็มสลิงฉีดยานี่ฉีดได้ซุอย่างค่ะบ่ได้ฉีดได้แต่ยาเนาะพี่น้องค่ะมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ